ลองเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าแว่นรู โอ้ยหน้าแว่น10 นิ้วบอกพี่ต้นหน้าแว่น10 นิ้วเนาะ อันนี้ชิ้นงานนะคะ10 นิ้วรู4 มิล รู4 มิลไว้อาหารสัตว์นะคะอันนี้ใช้เกียร์ทดเบอร์100ใช้มอเตอร์ ลองเครื่องตอนนี้เราใช้7แรงฉุดนะคะของยี่ห้อมิซู ตัวตัดเม็ดสั้นยาวได้ อ้าวเปิดออกมาแล้วนะคะ โอ้ โหรู4 มิลนะคะลูกค้า โอ้ออกเร็วมากเลย จวดเลย ดูช่องก็ออกนะคะ รู4 มิล โอ้เม็ดสวยมากเลย สวยเม็ดสวยเม็ดสวย เนี่ยนะคะสายลมเร็วมาก ได้หมดแล้วหนึ่งกรวยวู้ ยอดเลย รู4 มิลนะคะตัวนี้ลูกกลิ้งหมุนรอบตัวนะแว่นอยู่กับที่ ใช้เกียร์ทดเบอร์100ตอนนี้เราลองเครื่องใช้มอเตอร์ เกียร์แรงอยู่นะคะ โอ้หมดแล้ว รู4 มิล หมดแล้วมาดูลูกกลิ้งนะคะ ลูกกลิ้งแบบนี้เลย สุดยอดเลยดูสิสวยมากเม็ดแน่นเม็ดสวยนะคะ ลูกค้าโอ้สุดยอด